D-Max ใช้แล้ว แอคอาร์ Smart Dog มากเลยจ้า
มากับ D-Max นะคะ เท่ๆหล่อ
หล่อๆผู้ใดขับก็หล่อผู้ยิ่งขับก็เทโอ้ก็คือแบ่บไทยบ้านฮือเลยแบบว่าโอ้มีเงินเนาะ
ๆค่ะ ใช่ ไทยบ้านแปลว่าอะไร
ไทยบ้านก็แบบคนแถวบ้านคนต่างจังหวัดเขาเรียกว่าไทยบ้าน
อ๋อไทยบ้าน
เขาฮือก็แบบเขาลือเขาแบบ
อ
เสียง
ืม
ชื่อเสียงเรื่องลืออะไรอย่างนี้ใช่ก็คือแบบเขาเงิดโอ้มีรถขับเนาะโกโก้
เรื่องลือ เขาเงิดหรือเขาคิด
เขางึดเขาคิดแบบ เขาแบบ
โอเค โอเค
ช่างมันเถอะรู้กันงึดหลายนะรู้กันนะคะอ่ะพี่วายจ๋านะคะสวัสดีค่ะวันนี้พบกับน้องนาสืบน้องคาตาลีจ้า
สวัสดีค่ะ วายค่ะ
มากับสาวสวยพร้อมกับรถงามๆนะคะขวัญใจวัยรุ่นขวัญใจมหาชนผู้เฒ่าผู้แก่ก็มัก
ค่ะ ค่ะ
ดีแม็กนี่ถ้าพูดถึง D-Max ขึ้นชื่อมาก
คนแก่ขับแล้วเป็นอะไรทรงเสีย
อ่ะ เป็นทรงเสียทรงแบบผู้หญิงครับก็เป็นทรงซ้อ มีตังอะไรอย่างงี้อ่ะวันนี้มาพบกับรถรุ่นอะไรคะ
เออเออ Isuzu D-Max 0.3e นะคะ
3.0
อ๋อ 3.0e นะคะ
จ้าเครื่อง 3,000
ค่ะ
เป็นแคปไหม
ใช่ไหม
เป็นแคปเครื่อง 3,000 เครื่องใหญ่นะคะ
อ่าฮะ ค่ะ
แรงๆ
อืม
แต่อาจจะไม่ประหยัดน้ำมันเท่าเครื่อง
ค่ะ
1.9 ก็แล้วแต่คนมักเอานะคะใครชอบ่แรงๆเอาคันนี้ไปนะคะกระจังหน้าแบบหน้าแบบฉลามบกเลยค่ะเหมือนฟันฉลามอะ
ใช อือฮึ ค่ะ
แต่ว่าที่มันไม่ใช่โครเมียมเพราะว่ามันเป็นตัว S นะคะมันไม่ใช่ตัว
ค่ะ
Z ถ้าเป็นตัว Z ตัวท็อปอะมันจะเป็นโครเมียมใช่ก็คือลูกค้าจะสงสัยตรงนี้มาก
อือฮึ ค่ะ
ก็อ่ะไขคำตอบแล้วเนาะ
ค่ะ
กรอบป้ายไทเทเนียมหล่อๆ
จ้า
มานะคะแล้วก็รอบตัวรถจะเป็นสีบอล
ค่ะ
จ้าเปิดราคาขายอยู่ที่
585,000 บาทจ้า
จ้าออกรถกับเราใช้เงินดาวเพียงแค่
0 บาท
0 บาทไปเลยนะคะและที่สำคัญมีโปรช่วยผ่อนให้กี่เดือนคะ
5 เดือนจ้า
5 เดือนไปเลยนะคะ5 เดือนนะคะเมษาอะไรนะมีนาเมษาพฤษภามิถุนากรกฎา5 เดือนนะคะช่วยผ่อนเอาไปผ่อนเพียงแค่
อ่าฮะ 7,200 บาทจ้า
แล้วก็หลังจากนั้นค่อยไปผ่อนราคาเต็มตลอดสัญญาอยู่ที่
11,100 บาท เออ1,000 10,200 บาทค่ะ
10,000เอาใหม่1
11,200 บาท
อ๋อ 11,200 บาทนะคะ
ใช่
อันนี้คือราคาฟรีดาวแต่ถ้าเกิดอยากจะผ่อนถูกลงมาสักหน่อยดาวเพิ่มนะคะ
ค่ะ ใช่
10,000 ลดลง200นะคะ 100,000 ลดลง 2,000 ใช่มาดูรถเลยนะคะมาแบบใหม่ๆเลยนะคะแต่ว่าล้อ่นี้บ่ค่อยถึกใจปันใด
2,000 ใช อือหือ
มาเป็นล้อกระทะพี่วายนะคะ
ค่ะ
อาจจะแบบใครที่เอาไว้ใช้งานนะคะเอาไว้แบบ
อือหือ
บรรทุกหนัก
อือหือ
ใช้งานหนักเอาเป็นล้อกระทะไป
ค่ะ
แต่ถ้าใครแบบชอบซิ่งๆเน้นหล่อเน้นเท่แนะนำเปลี่ยนลายแม็กดีกว่านะคะไม่ว่าจะเป็น
อือหือ ค่ะ
T37
ฟรี
RPF1
ฟรี
CE 28 IE 30มาดูด้านในเลย
ฟรี ฟรีจ้า
หล่อขนาดนี้คือถ้าเป็น
โอ้โห
D-Max ไม่ต้องพูดเยอะเลย
เบาะสวยมากเลยอ่ะ
สวยมาก
เดี๋ยวรอไมค์ขึ้นแป๊บหนึ่งนะคะ
จ้า
ไมค์อยู่ที่ 20,000 เท่านั้นค่ะ
โอ้โหไม่ 20,000ปีอะไรนะ
ปี10อุ้ยตกใจ
ปีอะไรนะ20ไหม
เออใช่ปี20
นะคะภายในนะคะไม่ใช่หน้าจอพี่วายให้ดูไอ้ตรงนั้นอ่ะมันมีช่องอ่ะคือเขาให้วิทยุมาแต่ลูกค้าสามารถไปเป่ลี่ยนเป็นหน้าจอได้
ใช ถูกต้องแล้วก็ตรงนี้ระบบแบบปรับแอร์เป็น
เนาะ จ้ะ
manual นะคะ
แมนนวลค่ะ
แล้วก็เกียร์เป็นเกียร์ธรรมดาเนาะ เกียร์กระปุกนะคะเบาะเป็นเบาะผ้านะคะ
เกียร์ธรรมดา
ยังสะอาดอยู่ข้างบนก็คือดูใหม่นะคะ
ใช่
พลาสติกยังไม่ได้แกะเนาะ แล้วก็ตรงนี้นะคะเป็นกระจกปรับข้างนะคะ
ก็
เป็นระบบไฟฟ้าหมดเลย
มองข้างก็เป็นไฟฟ้า
ใช่
เนาะ ก็ เขาเรียกอะไรล่ะ ลองสตาร์ทรถดูไหม สตาร์ทก็เหยียบคันเร่งก่อน เหยียบคลัตช์เหยียบคลัตช์เหยียบคลัตช์ฝั่งซ้ายสุดให้สุดแล้วก็สตาร์ทรถ ปล่อยค่ะ เสียงก็แบบมีเสียงท่อลั่นๆหนึ่งใบนะคะกระจกตรงนี้ก็สามารถปรับได้เด้อนะคะ
ค่ะ
นะคะ
เม็ดอาร์คนะคะ คมๆทุกเม็ดเลยค่ะ
คมชัดเจน
ใช
คมชัดลึกนะคะแล้วก็
่
แผ่นหลังคาเนี่ยใหม่ๆเลยน็อตซอกประตูเดิมๆไม่มีน็อตไม่มีแกะมานะคะ
อือฮึ ใช่ ค่ะ
เดี๋ยวให้ดู มันเปิดจังใส่วะอ๋อเปิดจังซี่ บล็อกแม่แรงคู่มือยังอะไรอยู่ครบไม่เคยลงดินเลย
ใช
สภาพให่ม่ๆ
เจ้าของรถใช้แบบรักษารถมาก
ใช่อันนี้มีท่อนิดนึง
โอ้ยมีเสียงท่อด้วย
ให้ฟังเสียงท่อพอนะคะ
ค่ะ
เพราะว่าพื้นข้างหลังเป็นสีขาวถ้าเป็นควันดำนี่ซวยเลยนะคะน้องนัทต้องเสียเงินอีกอ้าวกรอบป้ายด้านหลังเป็นไทเทเนียมรถมาจากจังหวัดเชียงราย
อืม <laughs> ใช่มาจากเหนือเลยทีเดียวเชียว
มาจากเหนือกระเจ้านะคะแม็กไลเนอร์นะคะของ D-Max ของแท้รับประกันได้เลยว่าไม่ได้บรรทุกของหนัก
ใช
ไม่ได้ชนหนั่กพลิกคว่ำจมน้ำมานะคะ
จ้า
สภาพสวยๆเลยอ่ะมีเปิดฝาน้ำมันละนะคะดีเซลนะคะ B20 สามารถเติมได้เด้อ ได้บ่ล่ะ
เม็ดอาร์คนะคะ คมสวย
มือฉีกเด้อ
ทุก อ่ะเม็ดอาร์คสวยๆทุกเม็ดเลยค่ะ
มันแน่นมันแน่น ดูดิ
อือหือ
มันแน่นเพราะว่ามันไม่ค่อยได้แกะ มันไม่ค่อยได้แกะมาภายในรถเพิ่งเข้ายังไม่ได้ทำความสะอาดไม่ต้องห่วงเรื่องนี้เนาะ
ค่ะ กิฟแน่นอน
เรามีบริการหลังการขายเรามีศูนย์ซ่อมเรามี
ใช่ค่ะ
ทีมล้างนะคะมือคุณภาพอย่างนี้เลย
รับประกันแน่นอน
รับประกันแน่นอน ก่อนออกรีวิวให้ดูอีกหนึ่งรอบด้วย
อยู่ใส่ละ
ได้ไหม
ต้องก้มตลอดเลย
มันจะอยู่ประมาณตรงกลาง เดี๋ยวฝ่าปล่อยเด้อมือข่อยขาดเด้อ เอา
ค่ะ
มาดูที่ห้องเครื่องเริ่มจากด้านซ้ายนะคะน็อตฝากระโปรงไม่มีแกะมาเลยเนาะ
ค่ะ
คันหน้าก็เดิมๆสวยๆเลยนะคะฝั่งนู้นเป็นไงคันหน้าเดิมๆฝั่งนู้นแผ่นเพจ
ค่ะ แผ่นเพจอยู่นี่นะคะ
คมชัดเจนนะคะซื้อขายได้ถูกต้องตามกฎหมาย
ใช่ น็อตไม่มีรอยไขนะคะไม่มีรอยไขนะคะ
ไม่มีจริงๆ
ใช่
โคตรหล่อเลย ปล่อยมือก่อน เครื่องเดิมๆนะคะเครื่องเดิมๆแต่ว่าจัดถอดซิงมาหนึ่งใบ
ค่ะ อือหือ
ก็พ่อได้รอดูเวลาแบบขับขี่อะไรเงี้ยแบบสายสาวเห่ลียวอะไรเงี้ยใช่นะคะอ่ะกับคันนี้นะคะ
ค่ะ ใช
D-Max เครื่อง 3,000 นะคะ
ค่ะ
เร็วแรงแน่นอนแต่ว่าเรื่องประหยัดน้ำมันอาจจะ
อือหือ
สู้ 1.9 ไม่ได้แค่นั้นเองเนาะเปรียบเทียบข้อดีข้อเสียให้ดูนะคะอ่ะเปิดราคาขายอยู่ที่
ค่ะ อือหือ 585,000 บาทค่ะ
ออกรถใช้เงินดาวน์เพียงแค่
0 บาท
0 บาทพอนะคะที่สำคัญ 5 เดือนแรกโปรช่วยผ่อนจากทางร้านเอาไปตั้งหลักตั้งตัวก่อนนะคะเอาไปผ่อนเพียงแค่
7,200 บาทเอ้ย
7,200 บาท
7,200 บาทจ้า
2 บาทเอามาเฮ็ดอีหยัง <laughs> เอาไอ้เขาหยอดกระปุกเถอะ
7,200 บาทนะจ๊ะไม่ใช่ 7,200 บาทนะจ๊ะ
นะคะ แต่ถ้าเกิดใครอยากจะผ่อนแค่ 7,000 ถ้วนๆดาวสักเท่าไหร่
ก็ดาวเพิ่มได้
10,000 นะคะแล้วก็หลังจากนั้นค่อยไปผ่อนราคาเต็มตลอดสัญญาอยู่ที่
10,000 11,200 จ้า
จ้าและที่สำคัญนะคะเอารถกับเรามีโปรโมชั่นเด็ดๆนะคะค่าจัดให้
ฟรี
ค่าโอนให้ภาษีพรบให้จะส่งรถถึงบ้านถ่ายน้ำมันเครื่อง
ฟรี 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 ฟรี
ถ่ายกองเครื่องถ่ายของเหลวฟิล์มติดรอบคันประดับยนต์ติดรอบคันรับประกันหลังการขาย
ฟรี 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 1 ปี เต็ม
W Smart
1 ปีเต็ม
ลุ้นจับแจกมอเตอร์ไซค์
1 คัน
แถมบัตรเติมน้ำมันให้อีกมูลค่า
1,000 บาท
ก็คิดดูดิบริการไปทำสัญญาก็ฟรีแล้วส่งรถก็ฟรีแถมบัตรน้ำมันให้อีก
ค่ะ ใช่คุ้มอย่างคุ้มมาก
ใช่คำถามยอดฮิตคือต่างจังหวัดออกได้ไหม
ๆออกได้ค่ะ
ออกได้แน่นอนเพราะว่าลูกค้าส่วนใหญ่ของเราก็มาจากต่างจังหวัดเยอะ
เป็นลูกค้าต่างจังหวัดเนาะ
แบบโซนอีสานอะไรอย่างเงี้ยกลางเหนือ
เหนือกลางใต้อีสานออกตกมีหมดจ้า
ไปเบิ ร์ดพี่น้องไปเบิร์ด3 จังหวัดชายแดนภาคใต้ฝากไว้นิดนึง
ค่ะ
ถ้าเป็นอาชีพที่สามารถตรวจสอบได้ก็มีสิทธิ์ที่จะออกได้เหมือนกันแต่ถ้าเป็นอาชีพรายวันอาจจะออกยากหน่อยเนาะ
ค่ะ ค่ะ
นะคะฝาก FC หน่อยจ้า
จ้า FC ทุกท่านนะคะฝากติดตามเราสองคนได้ที่เพจ Facebook นะคะ
ครับผม
YouTube นะคะช่อง TikTok นะคะแล้วก็ที่สำคัญเลยลูกค้าคนไหนที่อยากได้รถอยากรีบๆโทรมาจองกันเลยนะคะเรามีเบอร์ลิงก์ไลน์ทิ้งไว้ให้นะคะ
จอง เลย
ใช่
นะคะกับคันนี้ D-Max นะคะถูก ชอบก็ไลค์ใช่ก็แชร์ถูกใจก็เข้ามาซื้อมาหากันดูรถให้ถูกใจก่อนนะคะก็คือกดติดตามกด
ค่ะ
Subscribe ไว้เวลาคลิปมันเข้ามารถเข้ามาใหม่ๆเนี่ยมันก็จะอัปเดตขึ้นมาทุกวันทุกวันทุกวัน
อือหือ จะได้ทันทุกคันนะคะว่ามีคันไหนอัปเดตบ้าง
แมน เลือกเอาเลยนะคะถ้าเกิดว่าคันไหนเป็นเนื้อคู่คุณยังไงคุณก็ได้ขับ
ใช่
บอกยังไง
ถ้าใช่ต้องจัดละค่ะ
ใช่ก็ต้องจัดชอบก็ไลค์ใช่ก็แชร์เด้อ
แจ๋ว